ก็มีโอกาสได้ทำงานในครัวที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่นู่นประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ ที่มาแล้วลูกค้าต้องสั่งเลยกะเพราดาวกระจายต้องสั่งแน่นอน นี่ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะจะมีแค่ว่าคัดเนื้อให้สวยแล้วก็สไลด์ให้บาง สิ่งที่เรามีเราไม่เคยมองเห็นรอบข้างเรา ผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่แบบอัลเลาะห์นำทางให้แบบโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวนี้ร้านเราติดแค่ไหนแทนที่เราจะเพิ่มราคากำไรมันจะเพิ่มมากขึ้นอีกผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่าแบบไม่ใช่ว่าเปิดเพื่อที่จะ หาเงิน ผมชื่อการิมพีบัตรนะครับเป็นเจ้าของร้านอาไบมาโคขุนครับ ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันหมดว่าตรงนี้คือใครมาเปิดก็จะเจ๊งหมดแหละ มันเป็นทางผ่านมันไม่โอเคอะไรเงี้ยครับ จนวันหนึ่งมันติดป้ายให้เช่าลองเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน แรกๆก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเราจะเห็นลูกค้าแบบหน้าเดิมๆเขามาทานอยู่เรื่อยๆบางคนมาทีสองถ้วยสามถ้วยบางคนมาทุกวันเลยอาทิตย์หนึ่งมาติดทุกวันเลยไปๆมาๆก็กลายเป็นต้อนรับลูกค้าไม่ไม่ไม่พอละ น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจริงๆมันคือสูตรของพี่ชายที่ว่าเขาลองผิดลองถูกมาเยอะเวลาใครมาบ้านเวลามีงานเขาก็จะเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาทำคนก็จะติดใจเยอะผมก็เลยเอาลองมาลองขายดู เรามีหลายส่วนที่จะต้องใส่เข้าไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ย มีเนื้อเปื่อยมีเนื้อดาวกระจายมีกระดูกเอ็นแก้วที่จะต้องใส่ไปทั้งวันก็เพิ่มความแบบว่าเข้มข้นให้กับน้ำก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเข้าไปอีกครับ ความแตกต่างด้วยที่ว่าเราใช้เนื้อถ้าเป็นส่วนใหญ่คัดเนื้ออย่างดีไม่ใช่ว่าแบบเอาเศษที่แบบเล็กๆเล็กๆมาผัดหรืออะไรพวกนี้นะเราเอาส่วนของแต่ละส่วนเอามาคัดอีกทีหนึ่งเอาไปทำให้ถูกกับอาหารจานที่มันควรจะทำครับอย่างเนื้อดาวกระจายอย่างเงี้ยครับมันก็จะพิเศษกว่าเนื้อตัวอื่นทานแล้วเขาจะไปชอบเขาก็จะอินไปกับเราด้วยว่ามันคือของร้านเราอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือถือว่าสวย ระดับหนึ่งเลยใช่อันนี้ดาวกระจายที่สวยถ้าไม่สวยก็จะมาสไลด์ผัดไม่ได้จริงๆมันคือเนื้อไม่เปื่อย มันมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ อันนี้ประมาณเกือบสิบโลนะเก้าโลอันนี้ถือว่าสวยครับ และยิ่งถ้าเราเอาไปแรปแล้วก็เอาไปแช่ลายจะขึ้นสวยกว่านี้อีกแต่ถ้านิ่มๆก็จะดูดูไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่อย่างนี้ถือว่าสวยมาก ก่อนแต่งงานนะด้วยศาสนาก็ไม่เท่าไหร่ตอนนั้นไม่เคยคิดถึงณจุดนี้อะไรมาเลยนะครับ หลังแต่งงานปุ๊บเหมือนเราเราตั้งใจแล้วว่าแบบเราแต่งงานเพื่ออัลเลาะห์แล้วพยายามจะทำทุกอย่างให้มันมันถูกต้องละเริ่มเริ่มศึกษาอะไรเยอะเยอะขึ้นละหลังจากนั้นนะครับ ด้วยกับว่าที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับเขียงเนื้ออยู่แล้วทางบ้านผมและบ้านแฟนพี่ชายก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อวัวนำเข้าอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่เรามีเราไม่เคยมองเห็นแต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่เราเริ่มเปิดร้านปุ๊บเราเริ่มเอาข้อดีตรงเนี้ยเป็นประโยชน์กับร้านเราทั้งหมดเลยเราก็เลยเอามาใช้ผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่แบบอัลเลาะห์นำทางให้แบบโดยตรงเลยครับ เรียนปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนภาษาแล้วก็เรียนเกี่ยวกับพวกด้านคอมพิวเตอร์อะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานในครัวที่ประเทศอังกฤษอยู่ที่นู่นประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ มันได้ได้กลิ่นอายมากกว่าอย่างสมมุติว่าอย่างร้านสุดท้ายที่ผมทำเจ้าของเป็นคนเวียดนามเขาจะพิถีพิถันกับการทำอาหารของเขามากผมมาย้อนดูตัวผมตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมคือเขาจะพิถีพิถันมากกับอาหารที่จะต้องออกไป ที่มาแล้วลูกค้าต้องสั่งเลยกะเพราดาวกระจายต้องสั่งแน่นอน นี่ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรนะจะมีแค่ว่าคัดเนื้อให้สวยแล้วก็สไลด์ให้บาง กะเพราต้องแห้งๆอย่างเงี้ยเราชอบแห้งๆสูตรอาหารจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่แบบทำกินอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเงี้ยครับสูตรแม่มั่งสูตรพี่ชายมั่งลูกค้าก็ก็ชอบอะผมว่านะ เดี๋ยวนี้ร้านเราติดแค่ไหนแทนที่เราจะเพิ่มราคากำไรมันจะเพิ่มมากขึ้นอีกแรกๆเราเคยขายแบบไหนเราเคยเห็นภาพว่าวินมอเตอร์ไซค์มานั่งทานเด็กนักเรียนมานั่งทานบางทีรถหรูๆมาจอดเราติดภาพตรงเนี้ยเราก็ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรร้านเราแทนที่เราจะเพิ่มราคากำไรมันจะเพิ่มมากขึ้นอีกผมไม่ได้มองแบบนั้นผมมองว่าแบบไม่ใช่ว่าเปิดเพื่อที่จะหาเงินเป็นคนไม่คิดต้นทุนไม่คิดกำไรพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเหมือนเราทานเอง ร้านมันค่อยๆเจริญเติบโตมันไม่ใช่ว่าก้าวกระโดดนะอย่างผมเริ่มจากเป็นเพิงเล็กๆที่ว่าผมพยายามจะทำให้มันมีคุณภาพแล้วก็ให้มีลูกค้าให้ให้มีรายได้เข้ามาเรารับผิดชอบครอบครัวเราได้ครับ ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเจริญเติบโตมาขนาดนี้สำหรับผมผมว่ามันมั่นคงอยู่นะสำหรับสำหรับผมที่ทำมาตลอดเจ็ดปีนะครับ อยากจะให้ร้านเราแบบว่าบางทีคนเหมือนแบบนัดมารวมมาเจอกันที่ร้านเราเพื่อนเพื่อนของลูกค้าโทรมาว่าอยู่ไหน เขาก็อธิบายนานมากเลยว่าอะไรแต่แล้วเราก็นึกในใจมันจะมีไหมวันที่ว่าว่าโทรมาแล้วบอกอยู่ร้านอาไบมาแล้วคนจะรู้จักนะก็พยายามถามแล้วก็แอบลุ้นในใจอยู่ว่าเขาจะตอบยังไงนะไม่รู้เกรงใจเราหรือเปล่านะเขาก็ได้บอกว่า บอกเขาชอบมากเขาชอบมากเหมือนเหมือนสมสมกับที่เขาเขาเขาล่ำลือกันที่เขาชอบกันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะทำร้านนี้ไปตลอดจน ไม่กล้าพูดว่าแบบเป็นตำนานถ้าเราทำมันด้วยใจผมว่ามันก็ไม่น่าพลาดนะ ถ้าอัลเลาะห์ยังยังยังให้ผมอยู่นะ